สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับพามาชมบรรยากาศเนาะ ครับบ่มีเวียกบ่มีงานนะครับ ก่อนจะเลิกงานก็มาอัปเดตให้พี่น้องในเมืองกันนะครับ มื้อนี้หนุ่มเกษตรครับ ทีมงานเฮานะครับ ผมจะพากันปลูก ไม้ประดับเนาะครับเพราะว่าเกาหลีก็เจ้าสิหยุดจักมื้อก็น้อง
5 มื้อ
ห้ามื้อหกมื้อเป็นวันเป็นมื้อหยังเขาเจ้า
มันหลายวันติดต่อกัน
นี่นะครับผม ก็ปลูกต้นไม้นะครับรองรับเพื่อที่จะ เอาไปตั้งโชว์ไว้ขายนะครับเพราะว่าจะเป็น เอียงก็มีก็ โอ้หลายชนิดครับผมหลายชนิด หลายอย่างหลายชนิดหลายแนว มาอัปเดตให้พี่น้องในเมืองกันนะครับ ผมแรงงานไทยในเกาหลีใต้นะครับ ปลูกบ่ว่าจะเป็นยางอินเดียนะครับหรือก็จะเป็นชนิดกล้วยไม้หลากหลายชนิดนะครับตกแต่งใส่กระถาง มาเพื่อที่จะให้ลูกค้าเขาได้เลือกซื้อเนาะบางคนบางท่านนะครับ ผม มาซื้อกับขี้ข้านปลูกเนาะซื้อไปเลยนะครับ อันนี้ก็เฮ็ด พร้อมให้แต่งด้วยหินนะครับปลูกตกแต่งประดับประดาด้วยหินนะครับบ่รู้ว่าสิถึกแล้วบ่ใส่หินก็เจ้าหลายพุ่น เฒ่าแก่ขี้แพงครับพี่น้อง <laughs> เฒ่าแก่ขี้แพงขี้แพงงอนหินมานี่ไหมโอ้ยตาย ลูกน้องก็จักสิเฮ็ดแบบใดนี่แหละครับผมมาอัปเดตบรรยากาศการทำงานเนาะพุ่นฟังพุ่นก็สิปลูกต้นไม้พวกสายฟิโลเดนดอนนะครับ ผมหลากหลายชนิด ปลูกเพื่อที่ให้มันล่อให้มันใหญ่หน่อยนะครับไว้เตรียมไว้ขายนะครับสาวๆไทยน้องแมมน้องชูเฮาแล้วก็มีเกาหลีคนนึงนะครับ มาร่วมปลูกร่วมกัน เนี่ยเพื่อสร้างบรรยากาศนะครับ โอเคนะครับผม อัปเดตให้เมืองซื่อๆนะครับ โอเค นี่ครับผมเริ่มย่างอ่อนอัวกันแล้วนะครับ เวลาตอนนี้ก็
5 โมงแล้วพี่น้อง
5 โมงแล้ว 5 โมงแล้วนุ่มๆก็เริ่มอุ่นอัวแล้ววันนี้ นี่นะครับผม แต่ในสวนนี่ก็งานบ่หนักนะครับก็เฮ็ดกันไปเรื่อยเนาะเกี่ยวกับต้นไม้นะครับ อาจจะ มีพื้นฐานนะครับ ได้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับพอได้มาแบ่งปัน นะครับ พี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ที่ สนใจในต้นไม้เนาะ บ่ว่าจะเป็นการขยายพันธุ์ บ่ว่าจะเป็นการขยายพันธุ์บ่ว่าจะเป็นการ ปลูกตกแต่ง นะครับ หลากหลายชนิดหลากหลายอย่างเกี่ยวกับดอกไม้ ในสวนนะครับ จะมีครบทุกอย่างนะครับ อยู่ในสวนที่หนุ่มเกษตรทำงานอยู่นะครับ ก็จะพยายามทยอยทยอยทยอยนะครับทยอยทยอยมาให้ได้เมืองกัน เกี่ยวกับต้นไม้เนาะมื้อนี้ก็เตรียมไว้ เพราะว่าเป็นวันแดงก็เจ้าก็เริ่มจากมื้ออื่นเนาะเริ่มจากมื้ออื่นก็ประมาณ5-6มื้อบ่รู้ว่าเป็นมื้อหยังของเขาเจ้าเนาะนี่คือการทำงานรวมกันนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็เลิกงานแล้วบ่มีหยังนะครับผมมื้อนี้บ่มีหยังก็คือมาอัปเดตถ่ายบรรยากาศในสวนให้เบิ่งให้ชมบรรยากาศในสวนลูกค้ายังมีอยู่ต่อเนื่อง ยังหาต้นไม้มาปลูกนะครับหม้องที่สำหรับไว้ให้ลูกค้าได้ปลูกเนาะครับมื้อนี้หนุ่มเกษตรก็มาอยู่ปลูกต้นไม้นะครับผมอยู่ปลูกต้นไม้หมดมื้อมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังเลยปลูกเพื่อที่จะรองรับนะครับวันหยุดลูกค้าคนเกาหลีก็จะหยุด5-6มื้อเนาะป๊าดคือได้หยุดหลายมื้อแท้เป็นวันแดงเขาเจ้า เดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะมาอัปเดตหรือว่าจะมาถ่ายภาพบรรยากาศภายในสวนมื้อที่ลูกค้าเขาเจ้าหยุดเนาะว่าลูกค้าจะหลายขนาดไหน ให้ได้ชมบรรยากาศกันในการเลือกซื้อต้นไม้เลือกซื้อเลือกหาต้นไม้ให้ได้ชมก็ประมาณนี้ อันนี้ลูกค้าก็ที่สำหรับปลูกที่สำหรับปลูกจะมีป้ายนะครับ มีการแนะนำการปลูกเนี่ยจะมีการแนะนำการปลูกประมาณนี้เนาะนอกเหนือจากนั้นก็บ่มีหยังนะครับมื้อนี้ในภาพบรรยากาศการทำงานกัน การทำงานในสวนดอกไม้ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความสุขปะปนกันไปนะครับ บางเที่ยก็จุกจิกแหน่เพราะว่ามันเป็นงานบริการมีคนเกาหลีร่วมงานนำเนาะมันก็หลายคนนะครับผมหลายชีวิตอยู่ในสวนนี้ก็10 20 20กว่าชีวิตเนาะรวมทั้งเกาหลีทั้งคนไทยเฮ็ดงานทำงานร่วมกัน บ่ทันได้มีอิหยังมาอัปเดตเกี่ยวกับการขยายพันธุ์ นะครับ เพราะว่า ตอนนี้บ่ทันได้ว่างเลย คิดหยังบ่ทันได้ออกอยู่ เพราะว่า กำลัง เตรียมนะครับ เตรียมงาน เตรียมปลูกต้นไม้ เตรียมกระถาง ไว้รองรับลูกค้าเนาะ ขนไปเลยบ่พี่เล็กหรือไหน เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสิ พาไปเบิ่ง ต้น บีโกเนีย ปักชำด้วยใบ นะครับ ว่า เขาเป็นต้นใหญ่ขนาดไหนแล้วนะครับ การปักชำด้วยใบได้ผลจริง บีโกเนียนะครับ ซึ่งไม้ สวยงามลักษณะเด่นที่ใบนะครับผม เราให้ไปเบิ่งให้ไปชมกันว่าการปักชำด้วยใบได้ผลจริงไหมนะครับผม เพื่อที่จะเป็นแนวทางให้สำหรับคนที่อยากจะพัฒนา สายบีโกเนีย โดยที่บ่ต้องซื้อ มาเปลืองเงินเปลืองทองเฮาหลายซื้อเฉพาะแม่พันธุ์ ต้นหนึ่ง เฮาก็สามารถเลี้ยงให้แม่พันธุ์ให้สมบูรณ์ ให้มีใบ ให้เพียงพอแล้วก็เฮาสามารถตัดใบ นะครับ ตัดใบเพื่อที่จะมาปักชำ ขยายพันธุ์ เพื่อที่ต่อยอดให้ได้จำนวนที่หลายเนาะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเบิ่ง สิ่งที่หนุ่มเกษตรได้ปักชำไว้เนาะ หลายๆสายพันธุ์ อยู่ในเฮาน้อยพู้นครับผมข้างพู้น เดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะ ให้ ไปเมืองไปชมกันเนาะเพื่อเป็นแนวทาง นี่คือจั่งซี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น พรมญี่ปุ่น หนุ่มเกษตรก็ตัด ยอดนะครับ ตัดลำ กิ่ง ก้าน นะครับให้มีขอมี กิ่งก้านนะครับเอามาปักชำใส่ พิษมอส ผสม มะพร้าวละเอียด เนี่ยจักหน่อยเราก็สามารถที่จะไป ใส่กระถางแยกนะครับแยกใส่กระถางได้แล้วก็สามารถไปนำไปขายต่อยอดได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้ อันนี้ครับสอนภาษากันเบิดมื้อ เพราะว่ามี ทีมงานพนักงานเกาหลีก็เจ้ามา ทำงานนำร่วมกันนะครับคนไทยเราก็เอา ความรู้นำเขา เรียนภาษาไปนำเขาไปในตัวเนาะจะได้เป็น จะได้เก่งง่าย บายบาย บายบายแล้ว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะลุงเกษตรเก็บ ของกัน เอาซ้ำนี่ละ เอาบายบายดิบายบายดิทีมงานเรา บายบายหน่อยเลิกงานแล้ว
ศึกษาเกาหลีวันละคำ
นะศึกษาเกาหลีวันละคำ
ไป
ในคลิปหน้าเจอกันไหมเนาะ อันนี้เมื่อนี้วันนี้ปลูกเมื่อนี้ก็ดีมีเปเปอร์นายนฟิโลแบ็กยังเนี่ย อันนี้ก็ ฟิโลนะครับฟิโลแล้วก็จะเป็นนอกนั้นก็จะเป็นสับปะรด โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้
สวัสดีค่ะ
เล็กๆน้อยๆไม่มีสาระอะไรนะครับผมให้ ชมบรรยากาศกันซื่อๆดอกในการทำงาน สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ